แต่เลยมองขึ้นไปก็ขาสั่นแล้ว แล้วเขาบอกว่าอ่า พนักงานที่ขับเครนน่ะ เงินเดือนน่ะ ดีมากนะคะที่เมืองไทย พนักงานที่ขับเครนเงินดีมาก เหมือนพนักงานขับเครื่องบินเลยอะ พี่แดงคะ ถ้าถ้ารถจะทำไฮไลท์ แล้วก็ทำได้เลยตอนนี้ใช่ไหมคะพี่แดง อ๋อ เดี๋ยวรถจะลองทำไฮไลท์ดู จะได้เป็นคลิป สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ประบ้าน วันนี้ไปตกปลาหรือเปล่าคะพี่ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานก่อสร้าง เขาก่อสร้างคอนโดค่ะ น่าจะสาม สามอาคาร สามอาคารแปดชั้นค่ะ กฎหมาย กฎหมายที่เมืองไทยอะได้แปดชั้น ถ้าเป็นใน ในแต่ละ ในแต่ละ อ่า พื้นที่นะคะ ก็จะมีกฎหมายที่แบบว่าแตกต่างกันไปนะคะ ว่าตามเขตแต่ละเขตว่าได้กี่ชั้น หรือว่าแบบสูงได้นะคะ นั่งหดหู่อยู่ริมคลอง ไลฟ์ไปด้วยสิคะ ให้พี่ๆเข้าไปหา อันนี้ค่ะ อันนั้นก็พี่ๆเชื่อมเหล็กอยู่นะคะ ตรงจุดนั้น พี่ๆพนักงานก็กำลังเชื่อม แล้วก็จะเอาเครน น่าจะเอาเครนดึงขึ้นไป โดยว่าอันนั้นน่าจะเป็นโครงสร้าง น่าจะเป็นโครงสร้าง น่าจะเป็นโครงเหล็ก แล้วก็เชื่อมก่อน hot work ทำ hot work ก่อน เมื่อก่อนน่ะรถทำ อ่า oil and gas นะคะ ก็มีการทำ hot work แบบนี้นะ ช่างเชื่อม ช่างเชื่อมที่เมืองไทยอ่ะ ค่าแรงก็แพงนะคะ ไลฟ์กลางแดด ก็มีร่มไหมล่ะคะ เอาน้ำแข็งไป เอาน้ำแข็งไปด้วยปะเนี่ย เอาถังน้ำแข็งไปด้วยไหมอ่ะ ก็ตั้ง ก็ตั้ง อ่า ตั้งใกล้ๆไอ้ถังน้ำแข็งค่ะ อันนี้ตรงนู้นนะคะ แล้วก็มี มีตัว อ่า มีตัวผสม ผสมปูนด้วย แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นขนาดเล็กนะ แต่จะเป็นไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ที่รถมองเห็นก็คืออยู่ข้างในก็มีอีกสองท่อ แล้วก็อาคารสองก็มีอีก <laughs> ที่อาคารสองก็มีอีกข้างใน อันนี้ผสมปูน แต่เขาพูดถึงว่าเขาทำแบบว่าเซฟอยู่นะคะ ไม่มี อ่า ไม่มีฝุ่นเลย เนี่ยค่ะ เขาก็จะฉีดน้ำตลอด เพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่น อ่า ระเหยขึ้นมา เพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นคลุ้งนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นถนนใหญ่ที่ออกไป อ่า บางนาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตลาดแถวนั้นนะคะ มันจะมีตลาดอยู่ข้างหน้า แล้วก็เป็นโรงเรียนไอแดง <laughs> จากพี่พ่อบ้านนะคะ